สวัสดีครับผมสวัสดี FC บ่าวเดียนะครับ วันนี้ครับอุปกรณ์ที่เห็นครับผมก็คือ ขนมจีนครับ น้ำปลาร้าต้มสุกนะครับแล้วก็เครื่องปรุงแล้วก็ผัก ก็จะมีผักหอมเปรย์ถั่วฝักยาวถั่วพูถั่วฝักนาวครับ บ่าวเดียสิมาเฮ็ดครับมื้อนี้ ซั่วข้าวปุ้นครับผมพี่น้อง มาเฮ็ดนำกันมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับบ่าวเดียนะครับ ข้าวปุ้นนี่ครึ่งโลนะครับผม15 บาท ซื้อมาจากตลาดนะครับ นี่ครับพี่น้องขาวๆ นี่ครับใส่ลงไปครับข้าวปุ้นซั่วนะครับผม ใส่ลงไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็บ่าวเดียสีมะพร้า เฮ็ดครับผม ข้าวปุ้นซั่วนะครับก็คืออันนี้คือสูตรครับมันเป็นสูตรอีหลีครับผม เป็นน้ำต้ม เป็นน้ำปลาแดกต้มสุกนะครับหรือว่าปลาร้าต้มสุกนะครับผม นี่นะฮะมันเป็นสูตรปรุงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับบ่าวเดียสิมาบอกวิธีการเฮ็ดนะครับว่าสูตร น้ำซั่วข้าวปุ้นเฮ็ดจังไดนะครับ โอเคคลิปนี้มาเบิ่งการเฮ็ดซั่วข้าวปุ้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับข้าวปุ้นครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้า ที่เฮาต้มสุกแล้วนะครับใส่ลง นะครับ แซ่บอีหลีครับผมพี่น้องสูตรบ่าวเดียแซ่บแห้งครับผม ใส่ได้หลายๆเลยครับใส่ขึ้นน้ำยาข้าวปุ้นนี้เลยก็ได้ครับ นี่นะฮะ ก็สิมาประมาณนี้นะครับ ตามจ้องร่องเลยนะครับ ขั้นต่อไปครับพริกผงครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆโลดเด้อ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม น้ำตาลจักหน่อยครับแต่ว่า ไม่ต้องใส่หลายก็ได้ครับเพราะว่าสูตรบ่าวเดีย สูตรน้ำต้มปลาร้าบ่าวเดียมันใส่ สีหวานๆมาแล้วนะครับประมาณนึงนะครับผมแต่ว่าผู้ใดมักหวานก็ตามใจชอบครับผม ผงนัวครับผงนัว ขาดบ่ได้ครับผม ใส่ประมาณนึงนะครับไม่ต้องใส่หลายนะครับ เพื่อรสชาติที่ดีครับผม น้ำปลาจักหน่อยนึง ผู้ใดมักส้มครับเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับบักนาวครับบักนาว โอ้ย เป็นกะละมังเลยพี่น้อง เอาลงไปบัดนี้ คิดว่าน่าจะส้มอยู่ครับ พอละ บักนาวพอละ เอาออกไป อันไหนใส่แล้วนะครับ ผักครับ บักถั่ว ถั่วพู ผักหอมเปรย์ หั่นไว้แล้วนะครับผม อย่าฟ้าวใส่ครับ คนก่อน <laughs> นะครับผม คนก่อนนะฮะ เอามาให้เบิ่งนะครับ อันนี้คนก่อนนะครับ โอ้ น้ำนะ โอ้ พี่น้องครับ โอ้ นะ เอาลงไปครับ อันนี้ เฮ็ดกินผู้เดียวเด้อครับผมพี่น้อง บ่าวเดียขออนุญาตเอาทัพพีซิมเบิ่งก่อนเด้อครับผม ยังล่ะ ส้มอีกหน่อยนึงครับ แล้วก็น้ำปลาอีกจักนิดนึง โอเคครับผม ผักครับผมใส่ลงได้เลยนะครับ มา เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดกินง่ายๆ ครับพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดยากมันกับข้าวนี่ มีหยังก็ใส่กินลงไปครับ มีประโยชน์ทั้งนั้นครับผมพี่น้อง ผักนางอันงานะครับ พู้นนะ โอ้ย พู้นนะ มาพี่น้องมากินนำบ่าวเดียเด้อบาดนี้ครับผม มาเรียบร้อยแล้ว วิธีการเฮ็ดซั่วข้าวปุ้นครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC บ่าวเดียนะครับ พ้อกับบ่าวเดียทางช่องฮักนะสวีเดนอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่ 42 ครับ EP ที่ 42 นะครับ บ่าวเดียสิพามากินซั่วข้าวปุ้นครับผม นี่ครับผม บ่าวเดียเพิ่งเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นะครับ เป็นน้ำสูตรปลาร้าครับ เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกสูตรบ่าวเดียนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวเดียสิพาเฮ็ดดอกครับ วิธีการเฮ็ดน้ำต้มปลาร้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผักกับนะครับ ก็มีบักแตงกับบักถั่วพูนะครับ พี่น้อง บ่าวเดียคนก่อนเด้อ คุเละคุเละก่อน ซั่วข้าวปุ้นแม่พี่น้องเนาะ สูตรบ่าวเดียเด้อครับผมพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเดียสิบอกว่าเฮ็ดจั่งใดเด้อครับผม มา ใส่ก่อนพี่น้อง คำใหญ่ๆ ก่อนเด้อพี่น้องครับผม ได้หยังกินแลงเนาะครับผม นี่ เป็นรสชาติที่ กลมกล่อมครับพี่น้องนัวพอดี นะครับ นัวปลาร้าพอดี เสร็จจากการจากงานครับมาเฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับผม สำหรับบ่าวเดียนะครับ มันคือแซ่บแท้พี่น้องแซ่บแห้งดีครับ นัวพอดีกลมกล่อมครับพี่น้อง อารมณ์แบบซดน้ำยาขนมจีนเลยครับแต่ว่านี่เป็นซั่วนะครับ หลายคนยังงงอยู่เลยครับว่าซั่วขนมจีนเนี่ย ข้าวปุ้นซาวจังซี่นะ มันบ่คือกันกับตำซั่วเด้พี่น้อง อย่าเอามาผสมกันเด้อครับ ตำซั่วคือตำซั่วครับตำใส่ครกตำแบบตำบักหุ่งอันนี้ข้าวปุ้นซาวครับเป็นข้าวปุ้นซั่วซั่วข้าวปุ้นนะครับก็คือเอามาผสมกันข้างนอก ใส่น้ำปลาร้าใส่หยังใส่พริกข้าวคั่วลงหยังซี้นะก็คือเป็นแบบคล้ายๆยำนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับข้าวปุ้นซาวนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเดียร์ซดน้ำก่อน แซ่บอีหลี น้ำปลาแดกต้มเนี่ย บ่าวเดียร์ต้มไว้ หม้อน้อยหนึ่งครับ เฮ็ดกินได้อีก5เทื่อพี่น้อง ต้มเทื่อเดียว มื้อใดเลิกงานมาโอ้อยากกินข้าวปุ้นเด้อยากกิน ข้านเฮ็ดน้ำยาเด้จังซี่ สั่วเอาเลยพี่น้อง ตักน้ำปลาร้าลงปรุงจบ รสชาติบาดใจ สุดยอดเลยครับ แต่ บ่เดี๋ยวใส่พริกผงบ่เผ็ดหลายปานใด มันสิมีอีกสูตรหนึ่งครับ ใส่พริกแดงซอยครับ บางคนมักเผ็ดใส่ลูกโดดพร้อม ใส่พริกขี้หนูลงไปพร้อมนะครับโอ้ย กัดทีละบาทนี่แล่นว่าซั่นเผ็ด <laughs> นะครับมา จี๊ดจ๊าดสะใจครับผมพี่น้อง รสชาตินัวกลมกล่อมหอมปลาแดกอ่อนๆ ได้กลิ่นมะนาวนิดนึง ซดน้ำมือแกงนี่พี่น้อง ใส่ตัวผู้น้ำบาดเนี่ย สุดเท่านั้น มาครับ โอ้ ว่าสิบ่เผ็ดเผ็ดอยู่เด้ เผ็ดอยู่พี่น้องเผ็ดอยู่ เมนูต่อไปครับบ่าวเดียร์ได้มาแล้วนะครับ เป็นคนอีสานนี่ ต้องรู้จักนะครับ ส่วนน้อยสิบ่รู้จัก สิเป็นหยังก็ ติดตามบ่าวเดียร์เด้อครับ เห็นคลิปแจ้งเตือนของมาดามหน่อยแล้วฝากมาเบิ่งโลดครับ บ่าวเดียร์สิลงคลิปทุกมื้อนะครับ สิพยายามเฮ็ดทุกมื้อครับมื้อใดบ่ได้ก็คือ มื้อนั้นบ่าวเดียร์เลิกดึกครับเลิกงานดึกนะครับบ่มีโอกาสบ่มีเวลานะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผมสำหรับคนที่ติดตาม FC บ่าวเดียร์นะครับ อ่ะ คำใหญ่ๆครับใส่น้ำกัน แซ่บแฮงพี่น้อง ถั่วพูก็แซ่บ บ่าวเดียร์มากินถั่วพู โอ้ยพี่น้อง สุดยอดครับผม ฝีมือบ่าวเดียร์นะครับ เฮ็ดหยังก็แซ่บครับผม อยากให้พี่น้องได้ชิมนำกันเด้นะ เฮ็ดง่ายครับ กินง่าย สไตล์บ่าวเดียร์นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แซ่บอีหลีครับ ซั่วข้าวปุ้นนะครับ สูตรบ่าวเดียร์นะครับ คลิปหน้าตามสัญญาครับ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดวิธีต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำปลาแดกนะครับ ใส่เอาไว้เฮ็ดซั่วข้าวปุ้นนะครับ เป็นสูตรบ่าวเดียร์นะครับ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องฮักนะสวีเดนด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ FC ให้บ่าวเดียร์เลยเด้อครับผม เห็นคลิปบ่าวเดียร์โผล่ขึ้นมาก็กดเบิ่งให้แน่นะครับผม กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้บ่าวเดียร์นะครับ ว่าคลิปเฮ็ดมาเป็นจั่งใดนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ โอ้ เผ็ดหลายครับ เดี๋ยวบ่าวเดียร์ขอตัวไปกินน้ำกินท่าก่อนครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ